เขาเป็นแฟนกันแล้วนะ
เพราะว่า
เหรอ
เหรอ
อยู่ข้างในนั่นแหละอยู่กับเพื่อนๆตอนนี้
เอาก็ถาม
ก็ถามเฉยๆพี่น้องกันโกหกกันทำไมเรา
โอ้โห เขารู้กันหมดแล้วพี่
อะไร
เปลี่ยนเรื่องแล้วไปบอกตกกุ้งกัน
แพ้นี่เหรอ หน้าแดงเลยนะแพ้
แพ้คำถาม
นี่
เฮ้ยอยากตายเหรอ
อยากรู้
โอ้ย
กูอยากรู้กูไม่ได้อยากตายไปทำไมไปทำไม
โอ้ตาย แม่บอกเลยว่าไปตกกุ้งนี่สนุกผมว่าไลฟ์ตกกุ้งนี่โอ้โหเดี๋ยวคนจะไปตามตกกันเยอะป่าวะพี่ แต่สนุกนะ
ไปดิ
ไม่แต่ถ้ามึงไปไล่
ไอ้ที่บ่อตกกุ้งที่ไหน
บอกตกกุ้งเต็มแน่
บอกไหนกุ้งใหญ่กุ้งเยอะ ผมเอามาปล่อยหมดห้ามกินด้วย
เออลองถามเลย
แต่ถ้าพี่หิวล่ะ
ทุกคนคะเคย
ก็สั่งอย่างอื่นกินเลย
เอ๊ะทำไมมันดูเยอะของมันเยอะเอานี่ก็ซื้อแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อาณาจักร
เคยไปบ่อตกกุ้งกับชาลีค่ะทุกคน
เออ
กะกี่โมง
ตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งจนถึงตี 3อะ
อ๋ออันนี้กูไม่ง่วงอยู่แล้วกูบอกเลยกูเจ็บแหละ
ไม่ในจินตนาการมันนึกว่าจะเป็นแบบสระน้ำแบบอยู่ไปตกอยู่ใต้ต้นไม้อะไรอย่างนี้
บ่อจริง
แม่งเดินไป
บ่อปูนก่อขึ้นมานั่นแหละ
แล้วทำไมไม่เอาอะไรตักเอาก็ได้
ผมไม่เจอพี่ไก่เป็นปีเลย จากอะไรร้านเขาก็ด่าพอดีเลย พี่ไก่ไปชูบ้าแข่งกับผมด้วยไป
พี่เป็นเก่งทุกกีฬา
ยกเว้น
พ่อแก้วไปไหมเนี่ย
เอามา
ไม่ใช่โทรศัพท์พ่อนะ
โทรศัพท์ชาลี
ตีกันแบบบลูทูธนะครับไอหมีอ่ะ
ไอหมีมึงจะใส่กูนะ ไม่รู้อ่ะ ไอ้มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ใช้เหรอมันเมื่อกี้เลยดิ
คันไหนเดี๋ยวชาร์จคันไฟฟ้าให้
ไม่ไอ้มอเตอร์ไซค์คันแดงๆอ่ะ กูเก่งทุกกีฬากูบอกไปเลย
พูดไทยนะวันนี้
ใช่
สปีกไทยนะ
ใช่
ใช่
อันนี้ก็ใช่
นี่ให้หนุ่มๆจีนชวนไม่คุยกัน You talk with friend กัน
สวัสดีครับผมชินนะครับ
สวัสดีครับ
ผมโซนนะครับ
ผมอะไรนะ
This is right.
เชิญผมมานะครับ
ที่ฉันผมมาไหนครับ
เชิญผมมานะครับ
ที่ฉันผมมาไหนครับ
ขอบคุณน้องๆมากที่มากันวันนี้นะครับผมโสด
กินข้าวยัง ทุกคนกินข้าวยัง
กินข้าวยัง นี่ไอ้เบ๊โอ้โห
กินข้าวละ
เหมือนไหมเนี่ย
เหมือนเดแบบเช็คความแตกต่าง
People Korea yes
Yeah, the same Korean.
Yeah, best Korea person. Yeah,
person
best Korea.
Best handsome ว้า
Yeah, you're the most handsome.
No.
เฮ้ย นี่ผมตัวใหญ่ไปแล้วนี่ before last time we meet how many months last time we meet 2 months
2 months.
โอ้โห 2 months แล้วนะ before Charlie นี่ slim now นี่ big อะ
Yeah.
now big eat too much eat every day ดีใจเจอดีใจ I'm very happy meet you จริงๆจริงๆดีใจมาก
จริงๆครับ Me too.
Thank you for inviting us.
จิน
Yeah.
ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันใช่มาไทยอีกเมื่อไหร่
ขอบคุณครับ
next time come Thailand
Next time?
Next month.
No, we stay here.
Yeah.
อ๋อโอเค
Forever.
อยู่ไทยตลอดไปแล้วนะ <laughs> คีโมจริงๆเลย <laughs> คีโมเหมือนในเบสเลยไอเบสไปอ่านคำถามด้วยถามอะไรบ้างด้วย ตอนที่แน่ๆตอนนี้ร้อนตรงเนี้ย
อ่านว่าอะไรพี่
เดี๋ยวพัดลมตั้งบนโต๊ะเลย ถามคำถามที่น่าถามนะ
ชอบอะไรในไทย
ไม่มาต้องถามผมว่า
อะไรนะไทย
อันนี้เป็นไอ้จินนี่ three time yeah come Thailand
Yeah.
Yeah.
ใช่
Third time three time come Thailand และอันเนี้ย
Betty two, three times. Yeah, three times. Three times time.
อืม
Lion Funk.
จินน่ารักมาก อันนี้หล่อเลย
Okay, now we're gonna
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Yeah, now we're gonna game the
And Charlie and Betty and me, we gonna game.
Yeah. The first people that goal 5 goal
Yeah.
got a one lion.
Yeah.
Okay.
Charlie gift for I think Charlie more level up.
Yeah.
Charlie the more level up. Yeah.
ชาลีเนี่ยอย่างนี้
Charlie, we're gonna game the
Yeah, Ryan.
5 goal first got a lion.
Ryan match.
Okay.
จริงๆมันไม่นี่มากนะ ไม่ได้ดึกนะ ลงน้ำให้จินลงไปว่ายน้ำจิน swimming
Huh?
Jin swimming?
นึกงี้เมื่อวาน
Okay, Charlie too. We
Okay.
Okay, best.
Okay.
Swimming?
Yeah. The last player have to swim.
Swimming, everyone. Swimming? Swimming. Last player.
Last player have to swim. Okay.
Charlie, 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 Charlie. No.
Ah, Charlie.
Charlie, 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 Charlie.
Okay. The who first?
Okay, Charlie, try.
นี่ก็ไม่เข้าเลยเหรอคืออะไรต้องฝั่งแพ้หรืออะไร
Charlie. You first.
Charlie, try.
อ่ะเบส
Five.
ให้เบสก่อนเบสนี่ เดี๋ยวไปเก็บให้ เอาให้เข้านะ
Okay.
เบสถามกันใจ
What is punishment?
Punishment. Welcome to Charlie's studio. Charlie home. Oh, Charlie home really amazing, really amazing.
นี่เดี๋ยว today ลดเสียงให้หน่อย เมื่อวานนะครับยังข้องใจอยู่เดี๋ยวนี้รับลูกไอ้เบสให้ดู ไหนลูกบอลมีแล้วพี่ เดี๋ยวนะนี่
เบนยุกเอย่างน้อยก็ไกลกว่า
จิน
ไกลบอกแม่แสดงว่าโยนได้แล้ว
ไอ้เบสเป็นโกที่วันนี้ เดี๋ยววันนี้เบสเป็นโกให้เรานะครับผม เดี๋ยว we live เรา 30 minute โอเค
Okay.
เดี๋ยววันนี้ขอไลฟ์เล่นประมาณ30 นาทีนะแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูไหมผมจะอ่านดูฝากพี่ตังดูเลยฝากถือเลย
แล้วผมมัน
เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวไอ้เบสเป็นโก
เบบี้เป็นโกย
ให้มึงถืออะไรมึงไปเป็นโก
ไม่เดี๋ยวอย่างเงี้ยไง
ไม่เปรี้ยวธรรมดา
เอาไหมล่ะ
กินน้ำคลองมาล่ะ
ทำไมต้องทำให้ตัวเองตายด้วยวะ
ผมไม่แพ้อยู่แล้วไง
ทำไม
เอาอะไรที่แบบ
กติกาเหมือนต้องให้คนตายอ่ะ
ผมว่าระดับเรา3 คนละ ต้องโดดน้ำ
อ่ะโดดน้ำใครแพ้โดดน้ำ
ใครเฮ้ยจิน
ชุด
ลูส swimming นะ
Swimming? Okay, ครับ Let's go swimming.
อยู่โอเคจริง
Yes I want swimming. Yes I like swimming. I like swimming. นี่
Okay, go.
<laughs> No no
เดี๋ยวผมปืนหนึ่งให้แล้วพอใครแพ้ปุ๊บผมตายเจ็ตสกีวิ่งป๊าดเดียวปั่นไอ้นั่นกระเด็นตกไปเลย
ใครแพ้ swimming จะซาดิสมาจากไหนวะ
เอาติด3 ลูก
ฮะ
ใครไอ้จินแพ้แน่เลยว่ะ สงสารไอ้จินอ่ะยูรู้ชัวร์เลยอ่ะ
Ah, I lose.
วอลลี่ไอ้ วันต้องรู้
No, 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 no. Don't worry, don't worry. My belly.
ชัวร์
Sure.
แล้วต่อให้จินไอ้จิน2เรา3
อ่ะสามยังไงวะ
ก็คือชูติด3ลูกติดชนะไอ้จินชูติด2ลูกถือว่าชนะใครสุดท้าย
อ๋อต้องเข้าสามลูกติด
ใช่เข้า 3ลูกติด
มา
ใครแพ้โดดน้ำ
ใครแพ้โดดน้ำ
แล้วก็ไม้ฟาดด้วยถ้าเป็น
เอาต้องแสดงว่าต้องแพ้สองคน
ไม่ก็คือ2คนสุดท้ายก็แข่งกันไงจนใครแพ้ไง
อ๋อก็หนึ่งสองสามโอเค
ถ้าผมแพ้ผมลงน้ำจินแพ้ลงน้ำพี่ไก่แพ้ผมเอาเบสบอลฟาด
กลับเถอะเบลไป กูเหนื่อยกูก็เหนื่อยแทบจะแย่กูจะมาฆ่ากูทำไม งงมากเลยมา
ให้พี่ไก่พูดเยอะเริ่มก่อนเลย นี่
เอาตรงไหนตรงไหน
สตาร์ทถุงดำนี่
Nice swimming.
ไป
I think swimming.
เตรียม swimming พี่ไก่ด้วยเดี๋ยวหาว่าโง่
ยัง โอ้โหท่าเขาตีอะไรเนี่ยนักบาสอะไรจะไปโยนอย่างนั้นนักวอลเลย์บอลเหรอโอ้กูนึกว่าโยนไปตอง
โอ้โหใจเย็น เฮ้
เฮ้ย
ยต่อเลยจินต่อ
หนึ่ง หนึ่ง
เฮ้ยหรือว่าให้มัน3จินต่อเลยจินคลิปเลย
กินต่อเลย
อ่าโอเค
โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อยลูกไงเด้อ
ต้องติดกันแล้วเอา3เลยไอ้จิน3เลยดีกว่า
โอ้เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าที่เจ้าฐานคู่บอล
เพราะนี่ไม่เกี่ยวกับฟุกแล้ว มีที
ซอยเลยเด้อโอ้ย
โอ้โห
รอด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 ถูบันนี่
ไปไกลไป
โอ้โอ้ เอ้ามาที่พวกกูบอก
พี่ไก่ดูท่าเดิมแต่ลงตอนเนี้ยเมื่อกี้ผมพูดเล่นไง
0 3 2โอ้เข้าใกล้เลย
นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ดูไลฟ์เรานะครับ Thank you everyone today
เขาเรียกว่าคาบ้าน
โอเค
เขาเรียกว่าคาบ้าน
ไป
ยัดคาบ้าน ของแท้ของแท้แท้ว้าว
โอ้โหมึงปรับนี่เลยเหรอ
ไปไป
ไป
ไป
เล่นน้ำกันดีกว่าไปเลยพี่นั่งดูให้
เร็ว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 
พี่เป็นกำลังใจให้ไม่ไปหรอกพี่ไปที่อื่นหรอกดูอยากดูอยากเห็นว่าคนเล่นน้ำเป็นไง ไป
เขาบอกว่าคาบ้านแพ้คาบ้าน
ไปคาบ้าน แค่คนเดียว แล้วบอกแก้วไปนะ แพ้เอง นั่งคุยกันก่อนใจเย็น เฮ้ยใครน่ะตรงนั้นมั้ยน่ะเดี๋ยวหุ่นเหรอโอ้โหกูนึกว่าใคร โทรศัพท์ก่อนเฮ้ยโทรศัพท์อยู่ในตูด
ไหน
เฮ้ย เฮ้ยเขาต้องโทรศัพท์เลยเดี๋ยว
เขาหนีไม่ได้เยอะคนเนี้ย
ฮัลโหลตำรวจเหรอ ฮัลโหลโอเค police yes policeman yes
เย้
I live in Kubon Kubon he
เดี๋ยวฝากพี่เบลให้
lost car home yes okay
โอเค
okay กูผิดอะไร
น่าสงสารเขานะครับ ไม่ว่าเขาจะแพ้หรือชนะยังไง
진짜 빨리 다
น่าสงสารเขามากเลยนะครับ
กูผิดอะไร กูถามเลยเถอะ กูทำอะไรผิด กูผิดอะไรเดี๋ยว โอเค
น่าสงสารเขามากเลยนะครับ
อ่ะ ทุกคนครับ กูแพ้อ่ะ
ไปที่นั่งรอนะ
진짜로?
เดี๋ยว กูถามเลยเถอะ กูแพ้อะไร กูแพ้เหรอเมื่อกี้
แพ้
พี่แพ้ใช่ไหม
พี่แน็กก็ดิ
กติกาอะไรเนี่ย ไป กูแพ้เหรอ
พี่ไก่ว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วนะ
ไปน้ำไม่เป็น แค่ได้ยินเสียงเครื่องแค่ได้ยินเสียงเครื่องคนหัวกูก็ลุก ต้องขอบคุณพี่น้องแฟนเพลง เยอะแยะมากมายที่ได้เห็น
จินโก
No no way Let's go
와. 오!
재밌겠다 이거. 재밌어. 진짜 집에 이렇게 해놓는 거 진짜.
น้ำมันหมดพอดีโอ้เซ็งเลยน้ำมันหมด
แล้วเมื่อไหร่จะลงน้ำครับ
อะไรน้ำมันหมดแล้ว
ไอ้เดิมไอ้คุณแพ้เมื่อไหร่จะลงน้ำปะ
หายกัน
หายอะไร
พี่ก้องเขายังไม่ลงน้ำเลยใช่ไหมครับ
ไม่ลงนี่ไม่เปียกด้วยดูดิ
เฮียละเฮียละเฮียละ
ปิดไลฟ์เท่านี้จินบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายทุกคนหน่อยเร็วบ๊ายบาย thank you จินบ๊ายบายเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ก้องที่มาเล่นน้ำวันนี้นะฮะ
ขอบคุณอะไร
ขอบคุณครับ
อยากเล่นเหรอ
ไหนมีความในใจอะไรบ้าง อวยพรให้หน่อยดิ
กติกาต้นตีนอะไร ตอนก่อนที่จะเอาเลิกกติกาเอาหมาออกไปก่อน
บ๊ายบาย2 กิโลเท่ากันนะครับ นี่จะมาขายของนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ
เท่ากันแล้วนะพี่เล็กตัวใหญ่ ทำไมเราชอบแต่งตัวให้
พี่ซันดูดิแล้วแม่งแต่งตัวเหมือนกันอีก
อีกแล้ว
เดี๋ยวรอคนดูอีกสักประมาณ20 คนหน่อย เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้
สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็ถามว่ายุ่งอะไรล่ะเขาจะทำอะไรก็ได้ชีวิตเขาเบส
อันนี้ส่วนตัวแหละ
ไม่คือคนจะทำอะไรก็ชีวิตเขาดิ เหมือนกันเด๊ะๆพี่แซมมาแล้วนะครับ
รอไลฟ์
ต้องบอกว่าวันนี้คนมาไม่ครบนะครับบอกก่อนเลยนะครับว่า ก้องห้วยไร่ชิ่งนะครับก้องห้วยไร่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมให้คนอื่นหล่อกว่าผมก่อน
วันนี้มีคนมีเพื่อนผมนะอาจจะหลอกกับพี่นะ
แล้วเดี๋ยว หล่อกว่าแน่นอน
ใช่
หล่อกว่าแน่นอนวันนี้น้องๆมานี่หล่อกว่าผมแน่นอน บอกเลยว่าชาลีนี่ชิดซ้ายเลย แต่บอกเลยว่าผมให้เวลาเดือนเดียวนั่นแหละเดี๋ยวผมกลับมาหล่อกว่าเดิม ผมกลับมาหล่อแบบแต่ก่อนนี่คือใครก็เทียบผมไม่ได้
มีผมคนหนึ่งละ
เอออ่ะ
เทียบไม่ได้
ใช่มึงคนนึงเทียบไม่ได้ละ อ้าวใครมาพี่ไก่นักบิดนะครับ บอกเลยว่าไก่ห้วยไร่บิดนะครับผม
I don't know my hair. ทำอย่างไร When long hair. When hair, when long hair. Thank you everyone. จริงๆขอบคุณค่ะทุกคนกามิน today not sure but we see you again everyone. อันนี้จริงๆนี่ this hat FC gift. Thank you everyone. Thank you. Yeah, FC gift. Thank you so much. Thank you everyone. Miss you มากๆค่ะ Thank you. We see you again. Thank you Namta. Thank you MVP. All MVP. Thank you Tom. Thank you Oi Soy Rose Tongsoda Book Big everyone. I love you. You have me high Sadika. I just thank you Penna. Thank you Songsami. Thank you Mescotong. Thank you everyone. I love you มากๆค่ะ Thank you so much. Have a nice day. Thank you. Thank you.